สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้กันนะเพื่อนๆ เขาจะเป็นเกมแบบลากสีนะเพื่อนๆ ลากสีที่เหมือนกันไปหากันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะเพื่อนๆ เริ่มจากสีอะไรก่อนดีนะเพื่อนๆ สี สีส้มก่อนไหม สีส้มง่ายเนาะ สีส้มเสร็จแล้วก็สีฟ้า สีฟ้า สีชมพู โอ้ สีชมพูมาไม่ได้เพื่อน เดี๋ยวนะ ไม่ได้เพื่อน หรือต้องฝั่งนี้ไป ก็ไม่ได้เพื่อน เดี๋ยวนะ ไม่ได้เพื่อน ทำไงดีเพื่อนๆ เดี๋ยวลองใหม่ดีกว่าเนาะ เมื่อกี้เราเริ่มจากสีส้มนะเพื่อนๆ เราตอนนี้เราเริ่มจากสีชมพูดูก่อน เผื่อจะได้ ไป เอ้า สีชมพูได้แล้วเพื่อนๆ โอเค โอเค เมื่อกี้สีชมพูเราไม่ได้นะเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้สีชมพูมาแล้วนะเพื่อนๆ ต่อไปสี สีฟ้า สีฟ้า สี สีส้มมาไม่ได้เพื่อน เนี่ย ถ้ามาปุ๊บ สีชมพูก็ขาด สีชมพูก็ไปหากันไม่ได้เพื่อน อืม เดี๋ยวนะ สมมติ สีชมพูมาก่อน มาแบบเนี้ย แล้วสีส้มจะไปยังไง ถ้าสีส้มมาอย่างนี้ สีชมพูจะไปได้ไงเพื่อนๆ เนี่ย เขาไปไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ เนี่ย ไปทางไหนก็ไม่ได้ เพื่อนๆลองเม้นมาบอกกันหน่อยนะเพื่อนๆนะ มันไปไม่ได้เพื่อนๆเนี่ย เนี่ย ก็สีส้มมันก็ต้องมาหากันแบบนี้ ถ้า ถ้าสีส้มไม่ ไม่เชื่อมกันก็ สีชมพูก็ ก็ไปได้ แต่พอสีชมพูไปได้ สีส้มก็ไปไม่ได้เนี่ย เนี่ย ไปหากันไม่ได้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะเพื่อนๆว่าทำยังไงนะ เราทำไม่ได้เพื่อนๆเนี่ย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะเพื่อนๆนะ ขอกำลังใจหน่อยนะเพื่อนๆอย่าลืมเม้นต์มาบอกกันนะเพื่อนๆว่าทำแบบไหนนะ